สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี ช่องคนละฝันหวยฟรีนะครับ วันนี้ผมโชคนะครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องนะครับขอให้รวยทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยไปกับทางช่องนะครับผม ขอกราบขอบคุณที่ติดตามรับชมทางช่องคนละฝันหวยฟรีนะครับ วันนี้ก็จะมาคิดค้นสูตรหวยเหมือนเดิมนะครับ จะมาคำนวณกันที่สูตรบนนะครับ วันนี้ นี่ก็จะเป็นชุดนะครับชุด นะครับ แปดชุดตรงนะครับมาบนล่างนะครับมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ในแปดชุดนี้นะครับ มาแน่ๆนะครับบนล่างนะครับ อาจบางทีอาจจะติดมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลงให้ด้านหลังคลิปอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิป การคิดคำนวณหวยนะครับก็ขอฝากคำเตือนไว้นิดนึงนะครับผม คำเตือนนะครับ ครับ การคิดคำนวณหวยนะครับเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์ ทุกคำชมนะครับที่ทักทายกันนะครับผม ขอบขอบคุณทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ทักทายกันมานะครับผม ไป คิดค้นสูตรคำนวณกันเลยครับผม อันนี้ก็จะมา คำนวณกันที่สูตร นะครับ สิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยบนนะครับ สิบหน่วยบน เมื่อกี้คนคำนวณกันนะครับสูตร มีอยู่ว่า นะครับ เราจะใช้หลักสิบบนบวกหน่วยบนบวกสามคงที่นะครับ ใช้สิบบนบวกหน่วยบนบวกสามคงที่นะครับ ก็จะใช้สิบบนบวกหน่วยบนบวกสามคงที่นะครับ เรามาเริ่มคิดค้นคำนวณกันตั้งแต่สูตร ตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์สามนะครับ สูตรนี้ผมคิดค้นมา ทำมาห้าปีนะครับห้าปีหกปีแล้วนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรทุกสูตร มีผิดมีถูกนะครับ ไม่สามารถ ได้เสมอไปนะครับก็อย่างเช่นงวดนี้ก็ผิดนะครับไม่มันออกมันอย่างที่มันออกนี่นะครับออกมาตอง ออกเลขตองนะครับเลขเบิ้ลเลขหามเลขตองอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะมีหลุดนะครับ แต่ส่วนมากเบิ้ลหามหามก็ไม่หามก็ไม่หลุดนะครับถ้าถ้าตองนี่มีโอกาสหลุดมากที่สุดเพราะว่ามัน เลขตองไงมันก็เป็นเลขตัวเดียวนะครับออกเลขตัวเดียวมันก็อย่างว่า มาครับคิดค้นคำนวณกัน ศูนย์บวกสามบวกสามนะครับก็เท่ากับหกนะครับ หก เพิ่มไปเจ็ดแปดนะครับหกลดไปห้าสี่นะครับ ก็คือเพิ่มสองลดสองนะครับเพิ่มสองลดสองนะครับผม สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ว่าผลลัพธ์มาเพิ่มสองลดสองนะครับ ต่อมาก็ออกห้าสามแปดนะครับ ก็เข้าที่ห้ากับแปดนะครับเราจะเน้นเฉพาะสิบหน่วยนะครับ เอาเฉพาะแปดนะครับห้าตัวนี้ต้องมาสิบหน่วยนะครับ ต่อมาแปดบวกสาม แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกสาม ได้สิบสี่นะครับ นับไปห้าหกนะครับลดไปสามสองนะครับก็ออกสี่สองสองครับก็เข้า สี่สิบหน่วยนะครับ สองบวกสองนะครับเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด นับไปแปดเก้านะครับลดไปหกห้านะครับ ต่อมาก็ออก ครับ สองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็เข้าที่เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบนะครับสิบ แล้วเพิ่มเป็นสิบเอ็ด สิบสองลดไปแปด เก้าแปดนะครับก็ออกมาที่ เจ็ดแปดเจ็ดนะครับก็เข้าที่แปดนะครับสิบบนนะครับ งวด ที่ผ่านมา ก็ใช้แปดบวกเจ็ดนะครับ แปดบวกเจ็ด ก็ได้สิบห้า ห้าบวกสามได้สิบแปดนะครับแปดเพิ่มไปเก้าศูนย์นะครับลดไปเจ็ดหกนะครับ มันจะผ่านมาก็ออกที่ อนุญาตนะครับปากกายังไม่โอ้ยปากกาไม่ออก ออกมาที่ห้า ถ้าเขียนลายมือไม่สวยก็ขออภัยนะครับผม เลขห้านะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสอง เจ็ด สองนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็ออกมาที่ห้าหนึ่งสองเจ็ดสองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคถูกต้องนะครับ ห้าหนึ่งสอง ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองนะครับ ข้างล่างก็จะออกที่ หนึ่งแปดนะครับ สองตัวล่างออกหนึ่งแปดนะครับ ตัวล่างเราจะไม่เขียนใหญ่นะครับเขียนตัวเล็กๆไว้ เลขคงที่นะครับ ของที่ของเราก็คือ สามนะครับ ใช้สิบบนนะครับ สิบบนบวกหน่วยบน บวกสามคงที่นะครับ เจ็ดบวกสองนะครับเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบ สองนะครับ แล้วก็จะมาตั้งที่สองไว้ตรงนี้นะครับ นับเพิ่มไปสาม สี่นะครับลดไปหนึ่ง ศูนย์นะครับห้าตัวนะครับห้าตัวมาตัวนะครับ แล้วผมก็จะตีกรอบไว้อย่างนี้นะครับวงเล็บเอาไว้ ก็คือ ที่ออกดีที่สุดบ่อยที่สุดก็คือจะอยู่ในกรอบนี้นะครับสามตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมา คนสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็จะใช้ ตัวเดียวกันนะครับสิบบนบวกหน่วยบนแต่ตัวนี้ตัวค่าคงที่จะเปลี่ยนเป็นแปดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสามนะครับค่าคงที่เป็นสามส่วนนี้จะเป็นแปดนะครับ เรามาเริ่มกันที่ที่ออกสี่สองสองนะครับสี่สองสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับสิบสองนับ ลดไปหนึ่งศูนย์นะครับเพิ่มไปสามสี่นะครับ เหมือนกันนะครับลบหนึ่ง เพิ่มสองลดสองนะครับ ต่อมาก็ออกที่เจ็ดศูนย์ออกที่สองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็เข้าที่ศูนย์นะครับหน่วยบน นะครับถ้าเราจะจับชนกับชุดนี้ก็จับเป็นคู่กัน จะอันนี้จะเป็นคู่โต๊ดจะเป็นคู่โต๊ดนะครับ บนนะครับ ก็จะเข้าคู่กันอย่างนี้แปด ออกแปดเจ็ดนะครับอย่างงวดนี้ได้แปดมาส่วนนี้ได้เจ็ดนะครับก็จะเข้าที่แปดเจ็ดนะครับ มาลุ้นกันเลยครับวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้านะครับห้านับเพิ่มไปหก เจ็ดนะครับลดไปสี่ สามนะครับ ก็มาออกเจ็ด แปด เจ็ดนะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับ ร้อยบนหน่วยบนนะครับ มา งวด <coughs> <coughs> ขออภัยครับผม งวดที่จะถึงนะครับไอ้งวดที่ผ่านมานะครับ แปดบวกเจ็ดนะครับ บวกแปดเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สิบสามนะครับ สามนับไปสี่ ห้านะครับลดไปสอง หนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาออกที่ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สองนะครับเป็นเลขหามนะครับ ข้างล่างออก หนึ่งแปดนะครับ เลขคงที่ของเราก็จะเป็นแปดนะครับ จุดนี้ เลขคงที่ของเราก็จะเป็นแปดนะครับผม ก็จะใช้ สิบบนนะครับ บวกหน่วยบน นะครับแล้วก็มาบวกแปดคงที่นะครับ สิบบนบวกหน่วยบนบวกแปดคงที่เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ก็จะได้เจ็ดตั้งไว้ที่เจ็ดนะครับ เพิ่มไปแปด เพิ่มไปสองนะครับเก้า ลดไปสองนะครับหก ห้านะครับ ก็จะจับ คู่ชุดได้ เฉพาะในวงเล็บไว้จะออกดีบ่อยออกบ่อยที่สุดดีเบตนะครับ วันนี้เลขหกนะครับดับสิบหน่วยบนนะครับหกดับสิบหน่วยบน ฉะนั้นแล้วผมจะไม่จับหกนะครับตัดหกทิ้งไปนะครับ ท่านใดที่ชอบก็จับไว้นะครับเลขดับไม่แน่นอนนะครับ บางทีดับก็มานะครับดับชนเด่นก็มานะครับ ซื้อ ง่ายที่สุดหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับจับคู่ชุดกันนะครับ ง่ายๆนะครับผม แล้วก็จะไป เรามีอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรสิบบนบวกสิบล่างนะครับ มันก็เข้ายาวมาหลายงวดนะครับผมลงไปงวดที่ผ่านมาผมก็ลงไปนะครับงวดนี้ผมจะลงให้สั้นๆคิดให้แค่ ตรงนี้นะครับจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวมากเกินไปนะครับ จะเริ่มตรงนี้นะครับแต่คือก็เข้ามาทุกงวดนะครับที่คิดค้นมานะครับเข้ามาทุกงวดนะครับผม แต่ผมจะมาเริ่มคิดค้นให้เฉพาะงวดนี้นะครับ งวดที่ออกสี่สองสองนะครับจะได้คลิปไม่ยาวเกินนะครับ สี่สองสองนะครับข้างล่างออกหนึ่งเก้านะครับสิบบนบวกสิบล่างสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับสามนับ ลบไปหนึ่งแต้มนะครับเพิ่มไปสองนะครับสูตรนี้เป็นสี่ตัวมาตัวนะครับ ก็จะได้สาม สี่ห้า สองสามสี่ห้านะครับก็ออกสองเจ็ดศูนย์นะครับสองก็มาที่ร้อยบนนะครับ มาต่อมาใช้เจ็ดสิบบนบวกสิบล่างนะครับเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดนับไปแปดเก้านะครับลดไปหนึ่งเป็นหกนะครับ จะมาออกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ข้างล่างออกห้าหกนะครับก็เข้าที่แปดนะครับหลักสิบบนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ใช้แปดบวกห้านะครับก็ได้สิบสามนะครับสามสี่ห้านะครับ สองสามสี่ห้าลดไปหนึ่งนะครับสามลบหนึ่ง ก็ได้สองนะครับ ที่ผ่านมา ออกสอง เจ็ด สองนะครับ เลขสองก็เข้านะครับ ที่ร้อยหน่วยบนนะครับ ข้างล่างออกหนึ่งแปดนะครับ สูตรของเราง่ายๆเช่นเคยนะครับ สิบบนบวกสิบล่างนะครับ <coughs> สิบบนบวกสิบล่างนะครับ
เอ็นซีซี
六三
เจ็ดบวก หนึ่งเรามาลุ้นกันงวดนี้นะครับเจ็ดบวกหนึ่งนะครับผม
โอเค
เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะครับ
เดิน เป็นเดินต่าง
งวดนี้เราจะมาลุ้นกันแปดลบหนึ่ง ก็เท่ากับเจ็ดนะครับ
ไม่ชอบทำผ่านเปิดเผย
เพิ่มไปเก้านะครับผมเพิ่มไปศูนย์นะครับ
มีกี่เพชรอ่ะ
โอ้ยมันมีแค่สามเพชรเอง
แปดเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับมารอลุ้นกันงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ
ไอที่ชอบไปที่มันแจก ที่ได้มาสองเพชรเป็นสี่เพชร
สิบหกทับห้านะครับ
มันก็
ผมจะเขียนไว้ตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับ
มันก็ใช้มังกร
อืม
ไม่มังกรไม่ก็สน
หกทับห้าหกสี่นะครับผม
ม่วงเลย
มันละลาย
อันนี้
อาจจะตัวเล็กๆบางท่านอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับลายหูลายตานิดนึงนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษทีนะครับผม ก็จะมาดูกัน
ก็ไม่ต้องใช้เพชรหรอกมั้ง
ที่สุด
ที่ได้ตัวนี้ถาวร
ชุดที่จะให้ในวันนี้นะครับ
สกินเพิ่มเลือดไม่ใช่
ก็จะเป็นนี่นะครับ
อืม
ชุด
มันได้นี่
นะครับผมแปดชุดตรงมาบนล่างนะครับมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
มันเป็นตัวส้ม
นะครับห้าศูนย์ห้าสามหกศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์แปดสามนะครับ
มันมีตัวถาวร
มาบนล่างนะครับ ทั้งแปดชุดนี้
ตัวที่ไม่อัพ
ต้องมีติดสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ
สูง
นี่เรา
มาชัวร์
เราเราผิด
นะครับ
就是
บางทีอาจจะมา ทั้งสองตัวนะครับ บนผมจะเน้นให้ที่ เอ้ยล่างผมจะเน้นให้ที่ ชุดนี้นะครับชุดห้าศูนย์
เรา เราเอยูเดียว
ห้าสามหกศูนย์หกสามนะครับเน้นล่างเน้นล่างให้ชุดนี้นะครับ
ล่างสอง เราเอยูล่างสอง
ใช่
บนผมจะเน้นให้ที่
มาที่ชาติหน้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปดศูนย์แปดสามนะครับบนนะครับ
เอ็นเดียวก็
เน้นที่บนนะครับ ก็ซื้อบนกันล่างไว้ทั้งทั้งหกทั้งแปดชุดนะครับ จะได้ไม่เป็นการผิดหวังนะครับ
ตัวสองแล้วกัน
ก็ขอให้ซื้อกันถูกๆเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องพลาฝันนะครับขอให้โชคดีมีเงินใช้ ทุกคนทุกท่าน
อืม
นะครับผม
อืม
ก็ คลิปนี้ก็
มีกินก็
จะยาวไปนะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ท่านใดที่นี่ก็แคปหน้าจอกันได้นะครับผม ก็กลับสวัสดีครับ